ช่วงโควิด-19 ระบาดเราต้องต่อสู้กับไวรัสใช้ไอ้ที่มันล่างมา 20-30 ปีที่แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนชีวิตประชาชนบาดเจ็บล้มตายไปเท่าไหร่ต้องให้เหตุมันเกิดก่อนครับต้องให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนก่อนครับต้องให้ประกาศอุทกภัยก่อนครับเราถึงจะสามารถที่นำเงินออกมาใช้ได้ อำนาจเบ็ดเสร็จตอนนั้นอยู่ที่ใครคุณไม่ใช้อำนาจต้องเห็นสถานีโมโนเรลสถานีสวนสัตว์ต้องเห็น มันต้องแก้เยอะเพราะว่าก่อนที่ผมจะสมัครนะเราก็มองแล้วอะไรวะปทุมบ้านเรานี่มันทำไมมันล้าหลังจังวะ มันไม่มีอะไรเลยนะฮะขณะที่ที่อื่นเขาพัฒนาพัฒนาพัฒนาตอนนี้การพัฒนาเนี่ยมันไม่พัฒนาเฉพาะในส่วนรุ่นพวกเรา มันต้องมองไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน นะลูกหลานเราต้องสู้เขาได้ทุกเวที นะแต่ขณะเดียวกันพอพี่มาดูปุ๊บตั้งแต่ก่อนแล้วโอ้โหปทุมสนามกีฬาจังหวัดมันก็ไม่มีสสกับสสพรรคเดียวกันก็ทะเลาะกัน นะไอ้สสกับนายกอบจก็ไม่ถูกกัน ไอ้นายกอบจ นอกจากไม่ถูกกับสสแล้วก็ไม่ถูกกับนายกอบต นะไอ้สจก็แบ่งก๊กแบ่งพวกผมถามว่าอะไรอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างมองว่าจังหวัดที่เจริญเนี่ย มันต้องนักการเมืองทุกระดับเนี่ยมันต้องจับมือกันไปด้วยกันได้ทั้งหมดยกตัวอย่างสุพรรณบุรีกับบุรีรัมย์ผมเคยอยู่สุพรรณท่านบรรหารภายใน3 ปี ท่านสามารถพลิกสุพรรณมาเป็นเมืองที่น่าอยู่ ต้นๆของประเทศ ท่านเนวินท่านจะยังไงก็ตามแต่ท่านตั้งใจมุ่งมั่นทำงานเพื่อพี่น้องชาวบุรีรัมย์ นะครับเห็นว่าภายในไม่เกิน5 ปีบุรีรัมย์พลิกโฉมขึ้นมาเห็นไหม2 ปีที่ทำงานมาเนี่ย จากปทุมเนี่ยเมืองน่าอยู่อันดับที่66ของประเทศ และแต่ภายใน2 ปีตอนนี้ พี่น้องประชาชนย้ายเข้ามาอยู่ปทุมเนี่ยเป็นอันดับที่4ของประเทศ แต่ปีนี้จากการที่บริหารงานมา2 ปีปีที่แล้วก็ยังไม่ท่วมอาจจะเจอวิกฤตโควิดแต่ปีนี้นะจากการที่เราบริหารงานกันมาเนี่ย ปีนี้จากงบที่ตั้งไว้ 1,750 ล้านเนี่ยตอนนี้เรามีงบท่วมขึ้นมาแล้ว ท่วมขึ้นมาเกือบ200 ล้านในปีนี้นะ แสดงเห็นว่าไอ้ที่มันรั่วไหลเนี่ยเราสามารถที่จะ ดึงเข้ามาในระบบ นะครับพอดึงเข้ามาในระบบได้ปุ๊บเนี่ยตอนนี้มันจะมีเงินตัวเม็ดเงินตัวนี้กลับไปบริหาร นะไปแก้ปัญหา แต่เราต้องเข้าใจว่า ไอ้งบในจังหวัดของอบจเนี่ยต่อให้มี 2,000 ล้านด้วย มันก็มีแค่ใช้ไปกับการแก้ปัญหา แก้ปัญหาโรคระบาดบ้างถูกไหมฮะปีหนึ่งก็มีโรคระบาดอะไรบ้างเอาโรคระบาดโควิดพอโควิดซาตอนนี้โควิดกลับมาเอามีไข้เลือดออกกลับมาเอานี่มีพิษสุนัขบ้ากลับมาเอานี่มีโอ้โหคนเรามาดูโอ้โหสถิติ คนเป็นมะเร็งเยอะนะฮะเป็นโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจเยอะอย่างเงี้ยเราถึงต้องมาตั้งกองสาธารณสุขขึ้นมาเองจากที่ ในช่วงที่แล้วมาไม่มีกองสาธารณสุข
ครับ
เราต้องมาตั้งขึ้นมาภายใน2 ปีที่ผมมา ถ้าเกิดแล้วเราไม่ตั้งขึ้นมาเวลามีโรคระบาดแบบโควิดเราไปไม่เป็นเลย เราต้องไปโอ้โหจะจัดซื้อจัดจ้างไปช่วยต้องขออนุมัติสสจ.นะแล้วมันก็ติดขัดไปหมดผมเห็นจากบทเรียนจากอันนี้ พอบทเรียนจากนี้เราได้มาแล้วโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้แล้วยิ่งเรามาทำเรามาดูหลายอย่าง
ครับ
นะเอาปทุมมันก็เจออะไรเจอ พอพ้นโควิดมาเจอน้ำท่วม นะเอาพอมาเจอน้ำท่วมเราก็ต้องพยายามป้องกันไม่ให้น้ำท่วม นะเอาแต่ในการระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
นะเราไม่สามารถใช้เงินสะสมใช้เงินอะไรได้ที่ไปป้องกันต้องให้เหตุมันเกิดก่อนครับ ต้องให้ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้จังหวัดประกาศอุทกภัยก่อนครับ เราถึงจะสามารถที่นำเงินออกมาใช้ได้ แต่เมื่อเดือดร้อน มันป้องกันไหม มันเป็นการเยียวยาครับ บรรเทาและเยียวยา อันเนี้ย <coughs> ผมถามว่าผิดหรือถูกเอ้ากว่าจังหวัดจะประกาศอุทกภัยประกาศภัยพิบัติ
น้ำลดไปแล้ว
น้ำลดแล้วพอเราท้องถิ่นต้องไปเพราะช่วยป้องกันความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนนี่พอเราไปทำไปถึงป้องกันเรียบร้อยเอ้าพอน้ำลดเบิกไม่ได้อีกแล้ว มันก็คลากระสังอย่างนี้ทำไมไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง ทำไมไม่คิดจะอำนาจต่างๆเอาโอนมาให้ ทางท้องถิ่น
ครับ
ถูกไหม ท้องถิ่นผมยืนยันได้รู้ปัญหา ของพี่น้องประชาชนมากกว่าข้าราชการประจำนะฮะเอาผมยกตัวอย่างอ่ะข้าราชการเนี่ยนายอำเภอผู้ว่าผู้การต่างๆเนี่ย ย้ายมาเดี๋ยวก็ย้ายไป แต่ท้องถิ่นเนี่ยเขามาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่อย่างผมเนี่ยผมไม่การเลือกตั้ง ปัญหาพี่น้องประชาชนผมต้องลงไปก่อน นะลงไปก่อนช่วยป้องกันได้ป้องกันแต่มันติดขัดที่ป้องกันไม่ได้เราติดงบประมาณ
ครับ
นะบางครั้งก็ต้องขออนุมัติผู้ว่า นะท่านผู้ว่ามาเดี๋ยวท่านก็ไป นะแล้วท่านจะรู้มากกว่านักการเมืองท้องถิ่นนะ อันนี้เราพูดถึงแต่ถ้านักการเมืองท้องถิ่นทำไม่ดีชาวบ้านเขาก็ไม่เลือก อย่าไปมองว่าเอ้ยทุกอย่างมันจะต้องเดินหน้าไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันมันไม่ใช่ นะฮะมันไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวบุคคลมันเป็นส่วนน้อยไปคิดแบบนั้นก็เลยยิ่งหวงอำนาจเข้าไปใหญ่ คนเดือดร้อนคือประชาชน ผมว่านะ การเมืองแบบใหม่เนี่ยที่สส7คนใหม่เนี่ยผมว่าจะทำงานง่ายกว่า แล้วก็เกิดประโยชน์กับประชาชนมากกว่า ผมพูดได้เลย มันหมดเวลาคนรุ่นเก่าแล้วหมดสมัยในการที่ว่า จะใช้กระสุนจะสู้กระแส โครงการใหญ่ๆเรารู้อยู่แล้วอย่างโครงการโมโนเรลของปทุมเนี่ยมันต้องช่วยกันครับ ผมท้องถิ่นผมเริ่มต้นเพราะผมจำเป็นที่ต้องทำโมโนเรลให้ได้เหตุผลคืออะไรไม่ใช่ผมอยากเอาโมโนเรลมาบังหน้า เหตุผลคือ สวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยมาอยู่ที่ปทุมธานี
ครับ
ที่คลองหก แล้วสวนสัตว์เนี่ยจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ภายในปี 70นะเพราะภายในปี70เนี่ยที่ตรงนั้นนะ300
อืม
ไร่ที่คลองหก300 ไร่เนี่ยน้องลองคิดดูดิ จะเป็นสวนสัตว์ที่ดีที่สุดในเอเชียนะ
อืม
แล้วแต่ทวีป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 สัตว์ไหนอยู่ทวีปอะไรก็ทำให้อยู่ในทวีปนั้น
อืมครับ
ถูกไหมฮะแล้ว300
ฮะ
ไร่สัตว์ทุกชิ้นไปอยู่ปทุม ผมถามว่าการจราจรรองรับพี่น้องประชาชนที่จะไปเยี่ยมชมสวนสัตว์เป็นที่ท่องเที่ยว มีไหม
อืม
ยังไม่มีฮะมีอะไรรองรับสวนสัตว์ก็ทำไม่ได้ทำมันทำไป แต่ถนนหนทางการจราจรไม่มีการวางแผนรองรับ
อืม
เส้นคูคตติดมหาศาล
ครับ
เส้นรังสิตนครนายกติดมหาศาลนี่วานมาเส้นคลองหลวงอีกแล้วแต่อันนี้เป็นโครงการที่พระองค์ท่าน นะล้นเกล้ารัชกาลที่10พระราชทานที่มา300 ไร่นะ แล้วเราไม่ต่อยอดได้ไงเอาพอมาถึงผมก็คิดอยู่แล้วต้องโมโนเรลอย่างเดียว
อืม
ถูกไหมฮะไม่ใช่พี่น้องไปเฮ้ยมีรถประจำทางรถเฉพาะสวนสัตว์ครับไปเที่ยวสวนสัตว์มาจอดรถที่นี่แล้วนั่งรถที่ต่อไปไอ้รถก็ติด ถูกไหมกว่าจะถึงเป็นชั่วโมงใครจะไปเที่ยว
ความสำเร็จ
ต้องเห็นสถานีโมโนเรลสถานีสวนสัตว์ต้องเกิด
อืม
แล้วสถานีสวนสัตว์เชื่อมต่อมาสถานีสีแดงที่รังสิต แล้วก็เชื่อมต่อสวนสัตว์เชื่อมต่อไปสถานีสีเขียวที่คูคต แล้วปทุมมันไม่ใช่มีแค่สถานีสวนสัตว์ ตอนนี้มหาลัยเยอะ
อืม
ในปทุมน่ะ14-15 มหาลัย
ครับ
แล้วลูกๆนักศึกษาที่ไปที่มาเรียนในตามมหาลัยต่างๆเนี่ยเป็นหมื่นๆกี่หมื่นคนต่อมหาวิทยาลัยโมโนเรลคืบหน้าไปเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเราก็ประชุมตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่ติดต่อจ้างที่ปรึกษามาเป็นที่ปรึกษาแต่ท่านต้องมีความรู้เยอะ
ครับ
นะฮะเพราะนั้นตอนนี้เราได้ที่ปรึกษาหมดนะครับแล้วก็ตอนนี้ในครั้งที่ผ่านมา ท่านลองคิดดูพอเรามีการประชุมโมโนเรลที่อบจ. แล้วทุกภาคส่วนมารวมกันหมดสสทั้ง7คนสสใหม่นะ
อืมอืม
ไม่รวมถึงสสเก่าซึ่ง
ครับ
ไม่เคยมาร่วมประชุมอยู่แล้ว แต่สสทั้ง7คนเนี่ยเขามาครบทั้ง7คน มานั่งร่วมประชุมแล้วเขาช่วยดูและเขาก็สอบถามว่าเอาเส้นทางนี้จะไปยังไงให้ข้อคิดเห็นกัน แล้วพอเขาเห็นว่าโครงการนี้จำเป็นทั้ง7คนเขาก็มีแนวคิดเหมือนกันว่า เมื่อ โครงการนี้มันเกิดจากอบจ.องค์กรส่วนท้องถิ่นนำเสนอโครงการนี้จนขึ้นไปแต่มันต้องผ่านสคล.ต้องผ่านเข้าไปถึงครม.มันต้องไปจบที่ครม.
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น การที่จะขึ้นไปครม.เนี่ยสสทั้ง7เขาพร้อมแล้วได้ข้อมูลเขาบอกว่าถ้าพอพ้นจากขั้นตอนการศึกษาวิจัยที่จะเข้ามาเขาจะพูดไปแปรยติเอง เอานี้เขาเป็นหน้าที่เขาแล้ว
ครับ
อันนี้มันก็เป็นการเสริมกันระหว่างท้องถิ่นกับระดับประเทศไล่ต่อต้องการแบบนี้ ถ้าสสสจับมือกันเนี่ยผมว่าภายใน4 ปีข้างหน้าเป็นรูปธรรม ครับปทุมจะเปลี่ยนแปลง
ครับ
แน่นอน นะแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นเมืองที่น่าอยู่เราเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ครับ
เราอย่าไปมองเรื่องใครจะตั้งรัฐบาลแต่เราต้องทำงานกับสสทั้ง7คนของปทุม เรามองในท้องถิ่น
ครับ
นะฮะถ้าสส อบจอบตจับมือกันเท่านั้นเพื่อปทุมธานีถูกไหม
ร่วมมือกัน ใช่
ใครจะเป็นรัฐบาลก็เรื่องของเขา
พี่คนนี้นั้นมีแต่หา
ก็ผมอยากจะฝากว่าตอนนี้ขอให้ช่วยกันคิดเพื่อปทุมธานีแต่ไม่ต้องคิดเพื่อตัวเรารุ่นเราแต่ขอให้คิดไปถึงลูกหลานเราที่กำลังจะโตต่อมานะครับเขาไม่ต้องมาลำบากแบบเรา
ครับ
นะเราวางโครงการไว้ตอนนี้
ครับ
เขาเพื่อลูกหลานเราได้ไม่ต้องมาลำบากนะมีอนาคตที่ดี นะฮะปทุมเป็นเมืองมหาวิทยาลัยแล้ว 14-15 มหาลัยไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่อื่น นะฮะมีนิคมอุตสาหกรรม2นิคม นะฮะนวนครกับบางกะดีแล้วมีกลุ่มอุตสาหกรรมลาดหลุมแก้วอีกเยอะ นะฮะเพราะนั้น มันต้องเบ็ดเสร็จนะคนปทุมต้องไม่ตกงานนะทำไมต้องดิ้นรนไปที่อื่น